สวัสดีครับ นายพงษ์อ้วนคนโก้เมืองหนองคายครับผมอ่ะ
ผม
เดี๋ยวมื้อนี้ครับสิ
เจ้าของคนเมืองอุบลครับ
อ่า มื้อนี้ครับสิพามาเบิ่ง รถตู้ซิ่งนะครับรถตู้ซิ่งรับส่งพนักงานเนาะพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวจะพามาเบิ่งคันแรกครับแต่ว่า เจ้าของรถเพิ่นบ่อยู่ครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งกันแต่ผมขอ
เลยจัดการเลย
ขออนุญาตเพิ่นแล้วนี่เจ้าของเพิ่นอยู่นี่ครับเพิ่นบอกว่าจัดการเลยเนาะ อันดับแรกครับ เบิ่งล้อเพิ่นก่อนครับล้องามๆโหลดครับโหลด สองนิ้วสอดบ่ได้ครับพี่น้องแต่ว่านุ่มครับบอกเลย
ถ่ายรูปกันตรงนี้ค่าตัวไหน
เบิ่งแหนบเบิ่งแหนบเพิ่น ครับผม
ถ้าแนวไปออก
พี่ ไอไอล้อแม็กนี่เพิ่นเพิ่นห้องไว้หยังนี่ ที อี บ่
ทีสามทีสามเจ็ด
ที อี สามเจ็ดขอบสิบแปดบ่ครับนี่
แปด
ขอบสิบแปดเบิ่งซีรีส์ยางเพิ่นครับนี่ใหม่ๆเลยครับนี่
สายหมอบสายหมอบ
อืมสายหมอบว่าซั่น อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ถุงลมครับผมอันนี้คือสายแหนบครับ เบิ่งข้างหน้าเพิ่นสองนิ้วสอดบ่ได้พี่น้อง เบิ่งภายนอกก่อนครับรถสวยรถสวย รถรับส่งพนักงานนะครับใช้งานจริงพี่น้อง ใช้งานจริงนะครับเซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ไว้เห็นทะเบียน ครับผม
ไว้ห้องคนหนึ่ง คนส่ง คนที่สองคน
มาเบิ่งภายในกันครับพี่น้อง มีอย่างแนวโอ้สะอาดครับสะอาดครับพี่น้องสะอาด นี่รถ บริการครับรถรับส่งพนักงานครับ เบิ่งภายในครับ
แอร์เย็ดถึงหี
เออ ไอ้นี่ช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะ จะจะมีเจลล้างมือเดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังกันพี่น้อง โอ้ประตูมันขึ้นลื่นใช่ปะ ประตูเพิ่นบ่ล็อกพี่น้องนี่ตัวนี้มันบ่ล็อกมันคือบ่ล็อกวะ สงสัยเพิ่นสิไปแต่งมาวะพี่น้องบ่เป็นหยังครับ
ล็อกดันให้มันสุดเลย
เออล็อกอยู่ผมดันบ่สุด
เอา
ครับ ระบบแอร์บัสครับพี่น้องแต่ว่า หลังคา แบบธรรมดาเย็บ หนังหนังเย็บครับหนังเย็บพี่น้อง ซ้ำนี่ก็เย็นเจี๊ยบครับเบิ่งแอร์บัสรถเบิ่ง แอร์บัสนาฬิกานะครับอันนี้รถซิ่งครับรถซิ่งวิ่งทำเงินครับผม อืม อันนี้ สิบสิบสามที่นั่งครับสิบสามที่นั่ง บริการประทับใจครับผมผมบอกเลยครับ นี่สองนิ้วสอดพี่น้องสองนิ้วสอดยังบ่อยากสูดอยู่เด้ สองนิ้วสอด อืมอันนี้รถเพิ่นเป็นช่างพร้อมครับ เฮ็ดช่วงล่างพี่น้อง อ่ะเบิ่งบรรยากาศ เนี่ยผมสิพาเบิ่งมือละคันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ารถ รถหลายคัน ประตูดูดครับ ครับนะ รถซิ่งรถซิ่ง เบิ่งภาพโอ้งามครับ รถสวยรถสวย รถสวยครับ อืม เอาเอา คันนี้ เพิ่นบ่เน้นทัวร์นะครับคันนี้เพิ่นบ่เน้นทัวร์ เน้นรับส่งพนักงานอย่างเดียวครับผม อ้าวเดี๋ยวขอเปิดท้ายเพิ่นเบิ่งก่อน เพิ่นเก็บยังไว้บ่ข้างหลังเนี่ย พี่น้อง โอ้ ซุ่มนะครับนี่ซุ่มเด้อ ถึงหน้าตาโหดแต่คนเราก็มีความหวานแหววครับพี่น้อง อ่า ครับสิบสี่ที่นั่งครับแต่ว่าถ้าเกิดคนบ่หลายเราก็สามารถพับได้ครับ เพิ่นเอาเบาะลงพับไว้นะครับ สำหรับใส่ของพี่น้องเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ แต่ถ้าเกิดคันมีคนหลายผู้โดยสารหลายก็เราสามารถยกขึ้นได้นะพี่น้อง เอาครับสำหรับ คลิปนี้ครับก็ขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามื้ออื่นผมจะพาไปเบิ่งรถคันใดครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ